ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย สนับสนุนโดยบัญชี e-saving จากธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ 17 กุมภาพันธ์ค่ะ อยู่กับคุณณทิพย์ประดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ค่ำคืนนี้หรือว่าตลอดทั้งสัปดาห์นี้เนี่ยนะคะเราจะเห็นความผันผวนในสินทรัพย์เสี่ยงนะคะที่ยังคงวิตกกังวลเกี่ยวกับกรณีความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะคะแต่ว่าสินทรัพย์ปลอดภัยหรือว่าสินทรัพย์ทางเลือกอื่นๆเนี่ยนะคะกลับปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างสดใสถ้าเราดูทิศทางของราคาทองคำในวันนี้นะคะตอนนี้เนี่ยพุ่งทะยานแล้วก็ดูเหมือนว่าพยายามที่จะไปทดสอบที่ระดับแนวต้าน
ค่ะ
1,900 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วนะ
ค่ะต้องบอกว่าตอนนี้ทองคำน่าจะกลับมามีราคาที่สดใสกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ถึงแม้ว่าตลาดหุ้นทั่วโลกนั้นยังคงกังวลกับวิกฤตรัสเซียยูเครนนะคะแต่ว่าตลาดหุ้นไทยดูเหมือนว่าตอนนี้จะคลายความวิตกกังวลกันแล้วด้วยแล้วก็คลายความวิตกกังวลในเรื่องของเฟดกันด้วยวันนี้ตลาดก็ปิดปรับตัวขึ้นมาได้นะคะและที่สำคัญระหว่างวัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
1718 ถือว่าทำนิวไฮในรอบ 2 ปี 6 เดือนกันด้วยนะคะต่างชาติยังคงซื้อกลับเข้ามาในตลาดหุ้นบ้านเรา 6,000 กว่าล้านบาทค่ะ
ค่ะดูเป็นภาพความสดใสเลยทีเดียวนะคะแต่ถ้าใครลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศก็อาจจะต้องระมัดระวังความเสี่ยงเพิ่มขึ้นแล้วค่ะในขณะเดียวกันนะคะประเด็นเรื่องของวิกฤตยูเครนเนี่ยนะคะเป็นที่จับตาของทั่วโลกซึ่งก็จะนำไปสู่การประชุมนะคะในเวทีโลกในหลากหลายเวทีเพื่อที่จะร่วมกันแก้ไขปัญหานี้นะคะหนึ่งในประเทศที่พยายามจะเข้ามาช่วยแล้วก็ประนีประนอมนั่นก็คือทางด้านของญี่ปุ่นละค่ะล่าสุดนะคะมีสัญญาณออกมาจากท่านนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นนะคะระบุบอกว่าเดี๋ยวคืนวันนี้ล่ะจะต่อสายตรงนะคะเพื่อหารือกับท่านประธานาธิบดีแห่งรัสเซียเพื่อที่จะเจรจาแก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ณปัจจุบันนะคะโดยเป็นการระบุถึงเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะที่อ้างแหล่งข่าวใกล้ชิดจากสำนักข่าวเกียวโดรายงานว่านายฟูมิโอะคิชิดะนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นเตรียมหารือทางโทรศัพท์กับท่านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียค่ะท่ามกลางความกังวลว่ารัสเซียเนี่ยจะบุกโจมตียูเครนโดยยืนยันระหว่างการประชุมของพรรคเสรีประชาธิปไตยว่าญี่ปุ่นต้องการพยายามคลี่คลายความตึงเครียดผ่านวิธีการทางการทูตนะคะจึงพิจารณาอย่างถี่ถ้วนถึงความเป็นไปได้ถ้าหากเราอดทนอดกลั้นต่อการใช้กำลังเพื่อเปลี่ยนแปลงสถานภาพปัจจุบันมันจะส่งผลกระทบต่อเอเชียเช่นกันอันนี้เป็นคำยืนยันนะคะจากทางด้านของนายกรัฐมนตรีคิชิดะของญี่ปุ่นซึ่งเป็นการระบุถึงความแข็งกร้าวและอิทธิพลของจีนที่เพิ่มขึ้นในภูมิภาคนี้ค่ะนอกเหนือจากนี้
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้เห็นนะคะทางด้านของนายคิชิดะได้หารือทางโทรศัพท์กับประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้แห่งยูเครนซึ่งพวกเขาก็บอกว่าเขาพยายามจะดำเนินการทางการทูตอย่างเข้มงวดเพื่อบรรเทาความตึงเครียดที่เกิดขึ้นและในวันที่ 24 กุมภาพันธ์นี้นะคะน่าจะมีการจัดประชุมผู้นำกลุ่มประเทศอุตสาหกรรม 7 ชาติค่ะเพื่อหารือแก้ไขสถานการณ์ดังกล่าวด้วยค่ะ
เรื่องของสถานการณ์รัสเซียยูเครนยังคงต้องติดตามกันด้วยนะคะเพราะว่ามีผลต่อในเรื่องของประเทศอื่นๆกันด้วยที่เขาอาจจะได้รับผลกระทบนะคะแต่ดูเหมือนว่าในเรื่องของสถานการณ์ภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างประเทศมันจะไม่ได้มีแค่นี้นะคะเพราะล่าสุดเองอย่างทางด้านของเอลซัลวาดอร์ค่ะเขาก็มีการออกมาเปิดเผยนะคะแล้วก็เรียกร้องต้องใช้คำว่าเรียกร้องสหรัฐเนี่ยเลิกจุนจ้านกันได้แล้วนะคะกรณีที่เอลซัลวาดอร์เขาได้มีการประกาศให้ในเรื่องของสกุลเงินคริปโตเคอเรนซีนั้นถูกต้องตามกฎหมายค่ะโดยวันนี้นะคะมีการออกมาเปิดเผยการจากทางด้านของประธานาธิบดีนายิบบูเคเลแห่งเอลซัลวาดอร์ค่ะเขาเปิดเผยทางทวิตเตอร์นะคะขอให้วุฒิสมาชิกสหรัฐหยุดก้าวก่ายกิจการภายในของประเทศหลังจากที่มีการเรียกร้องให้มีการสอบสวนความเสี่ยงทางเศรษฐกิจที่สหรัฐอาจจะต้องเผชิญค่ะหลังจากที่เอลซัลวาดอร์นะคะยอมรับบิตคอยน์ให้เป็นสกุลเงินที่ถูกต้องตามกฎหมายซึ่งเอลซัลวาดอร์นะคะถือว่าเป็นประเทศแรกในโลกที่อนุญาตให้มีการใช้สกุลเงินคริปโตเคอเรนซีในการชำระหนี้ได้ค่ะโดยวุฒิสมาชิกของสหรัฐถึง
ค่ะ
3 ท่านนะคะเขาขอให้กระทรวงการต่างประเทศส่งรายงานเกี่ยวกับการใช้บิตคอยน์ในเอลซัลวาดอร์เพื่อจะนำมาประเมินความเสี่ยงว่าการใช้งานบิตคอยน์อาจทำให้นโยบายคว่ำบาตรของสหรัฐอ่อนแอลงค่ะและอาจจะเป็นช่องทางนะคะที่เอื้อประโยชน์ให้องค์กรอาชญากรรมก่อเหตุได้ง่ายขึ้นอีกด้วยโดยทางด้านของนายบูเคเลนะคะวัย 40 ปีได้มีการกล่าวเสียดสีบรรดาวุฒิสมาชิกสหรัฐที่เป็นผู้สูงอายุผ่านทางทวิตเตอร์นะคะว่าคืออย่างนี้นะพวก boomer คุณไม่มีอำนาจในการตัดสินใจเกี่ยวกับกิจการของประเทศอื่นๆที่เขามีอำนาจอธิปไตยเป็นตัวของตัวเองเราไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของคุณเลิกยุ่มย่ามกับกิจการภายในของเราเสียทีอย่าพยายามควบคุมสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้เลยอันนี้เขาก็มีการทวิตเตอร์แล้วก็เหมือนกับตอบโต้กันไปมานะคะเกี่ยวกับในเรื่องของสถานการณ์เอลซัลวาดอร์ที่เขามีการประกาศใช้ให้สกุลเงินคริปโตเคอเรนซีนั้นถูกกฎหมายแล้วก็ชำระหนี้ได้ด้วยค่ะ
โหใช้คำว่า boomer เลยนะคะ
<laughs>
<laughs> หยุดยุ่งสักทีคุณก็ถือว่าช้ากว่าโลกไปแล้วนะคะก็คือโจมตีว่าเป็นคนที่หัวคิดล้าสมัยนะคะแล้วก็เลิกยุ่งกับเรื่องชาวบ้านสักทีพูดประมาณนี้ก็ได้นะคะรอดูค่ะรอติดตามนะคะเพราะว่าแต่ละประเทศก็ต้องประเมินความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นรอบด้านนะคะที่มีผลกับประเทศตัวเองด้วยในขณะเดียวกันนะคะเราไปดูกันต่อนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะคะที่มีความเซนซิทีฟในเรื่องของการดำเนินการของจีนเช่นเดียวกันนั่นก็คือทางด้านของไต้หวันนั่นเองค่ะเตรียมที่จะออกร่างกฎหมายพิเศษนะคะในการดูแลเรื่องของเทคโนโลยีเซมิคอนดักเตอร์หลังจากที่เขามีความกังวลว่าจีนเนี่ยอาจจะมีการจารกรรมข้อมูลในกลุ่มอุตสาหกรรมดังกล่าวละค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โดยทางด้านของไต้หวันนะคะเป็นแหล่งผลิตชิปเซมิคอนดักเตอร์ที่ล้ำสมัยนะคะในยุคปัจจุบันนะคะและก็ได้รับความนิยมมากๆโดยการจารกรรมทางเศรษฐกิจก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นและก็กำลังเผชิญอยู่ดังนั้นเขาจึงให้ความสำคัญในเรื่องนี้ค่ะโดยกำหนดให้การจารกรรมทางเศรษฐกิจเป็นการกระทำที่ขัดต่อกฎหมายภายใต้กฎหมายความมั่นคงของชาติให้มีบทลงโทษจำคุก 12 ปีนะคะสำหรับผู้ที่เปิดเผยข้อมูลเทคโนโลยีสำคัญให้กับศัตรูต่างชาติซึ่งเขาก็เนมชื่อไปเลยว่าเป็นจีนนะคะซึ่งทางด้านของโฆษกคณะรัฐมนตรีของไต้หวันนายโลผิงเฉิงระบุบอกว่าเทคโนโลยีการผลิตชิป 2 นาโนเมตรนะคะหรือว่า 2 นาโนเมตรที่ล้ำสมัยของบริษัทไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์แมนูแฟคเจอริงคอมพานีหรือ TSMC นั้นมีความสำคัญอย่างมากต่อความมั่นคงของไต้หวันค่ะจึงจำเป็นต้องมีการป้องกันเป็นพิเศษและดูแลเรื่องของความลับทางการค้าด้วยพร้อมกันนี้มีการจัดตั้งเพื่อดูแลคดีการจารกรรมทางเศรษฐกิจเพื่อพิจารณาคดีให้เร็วขึ้นนะคะจัดตั้งศาลขึ้นมาเป็นพิเศษเลยมีความเข้มงวดค่ะในการป้องกันไม่ให้จีนเนี่ยดึงตัวบุคลากรที่มีความสามารถของไต้หวันไปด้วยวิธีผิดกฎหมายโดยการตั้งบริษัทขึ้นมาบังหน้าในประเทศที่3แล้วก็ดึงเข้าไปทำงานนะคะตรงนี้เนี่ยก็จะมีบทลงโทษอย่างเข้มงวดด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ มาต่อกันที่ในเรื่องของสถานการณ์ หรือว่าแม้แต่อุตสาหกรรมต่างๆนะคะ ที่ต้องบอกว่าตอนนี้ในเรื่องของโลกดิจิทัลหรือว่าแม้แต่สกุลเงินคริปโตเคอเรนซีนั้น นอกจากจะมาลงทุนกันแล้วใช้ชำระหนี้ได้แล้ว ในอนาคตก็ต้องทำธุรกรรมกันได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
อย่างล่าสุดเองค่ะทางด้านของ Intel นะคะเขามีการออกมาเปิดเผยค่ะ ตอนนี้นะคะเตรียมที่จะเปิดตัวชิปขุดบิตคอยน์แน่นอนว่าเจ้าชิปตัวนี้นะคะ ก็จะมีประสิทธิภาพดีและที่สำคัญก็จะช่วยประหยัดพลังงานด้วยค่ะ โดยทางด้านของ Intel Corp นะคะซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตชิปรายใหญ่ของสหรัฐ เปิดตัวชิปรุ่นใหม่นะคะ ที่ออกแบบเป็นพิเศษสำหรับการใช้งานด้านบล็อกเชน เช่นการขุดบิตคอยน์และการขุดเหรียญ NFT หรือเหรียญที่แสดงสิทธิ์ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยเฉพาะเจาะจงค่ะ ชิปสำหรับคริปโตเคอเรนซีนะคะ ซึ่ง Intel เรียกว่า Blockchain Accelerator นะคะ ก็คืออุปกรณ์เร่งความเร็วบล็อกเชน จะมีการส่งมอบให้กับลูกค้าภายในปีนี้ค่ะ โดยนายแจ็คดอร์ซี่นะคะ จากบริษัทบล็อกเชน จากบริษัทบล็อกนะคะ ซึ่งเป็นบริษัทฟินเทคที่เดิมมีชื่อว่า Square ได้ทำการสั่งซื้อชิปรุ่นดังกล่าวล่วงหน้า เช่นเดียวกับ Grid Infrastructure ค่ะ ซึ่งเป็นบริษัทขุดบิตคอยน์ Intel นะคะเขามุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ที่จะช่วยประหยัดพลังงานได้มากที่สุด เมื่อพิจารณาถึงการที่ต้องใช้พลังงานอย่างมหาศาลในการขุดคริปโตเคอเรนซีค่ะ โดยรองประธานบริษัท Intel นะคะนายราชาโคดูรีเขามีการคาดการณ์ค่ะ นวัตกรรมไฟฟ้าของ Intel นะคะจะมีประสิทธิภาพที่ดีกว่าการ์ดจอมากกว่า 1,000 เท่าสำหรับการขุดบิตคอยน์โดยจะใช้อัลกอริทึมนะคะ SHA 256 ค่ะ
ติดตามนะคะเรื่องราวของโลกเทคโนโลยีนะคะยิ่งมีการประดิษฐ์สิ่งที่ล้ำสมัยมากขึ้นและเป็นประโยชน์ต่อผู้ใช้งานมากขึ้นก็จะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับเจ้าตัวธุรกิจเพิ่มขึ้นด้วยนะคะซึ่งก็เป็นสิ่งหนึ่งละค่ะที่ทางด้านของนักลงทุนนั้นจำเป็นที่จะต้องพิจารณาหา
ค่ะ
growth story กันนะคะส่วนใครค่ะที่ลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะคะขึ้นมาสูงขนาดนี้จะยังไปได้ต่อไหมช่วงหน้ากลับมาดูกันค่ะ
www.moneyandbanking.co.th Financial Media Platform ผนึกข้อมูลเชิงลึกจากออฟไลน์สู่ออนไลน์ ครบทุกมิติเศรษฐกิจ อัปเดตทุกเทรนด์การลงทุน ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงิน moneyandbanking.co.th คลิกเดียวครบ ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุน ที่นักลงทุนห้ามพลาด ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
เกาะติดทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงินการลงทุน กับ YouTube Channel Money and Banking Channel ง่ายๆแค่เข้าเว็บไซต์ YouTube หรือแอปพลิเคชัน YouTube บนสมาร์ทโฟน จากนั้นพิมพ์ค้นหาคำว่า Money and Banking Channel กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่งเพียงเท่านี้ทุกเทรนด์การลงทุนทั่วโลก ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงิน ทุกหัวข้อสัมมนาดีๆ ก็อยู่ใกล้แค่คลิก
ร่วมสัมผัสวงสวิงสวยๆไปกับเทนนิสหญิง WTA ทัวร์ตลอดเดือนกุมภาพันธ์ กับรายการสำคัญให้คุณได้ลุ้นและเชียร์ เริ่มวันที่ 1 กุมภาพันธ์ สิ้นสุดวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ True Vision
ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย SCB Business Anywhere บริการธนาคารทางอินเทอร์เน็ตเพื่อธุรกิจที่ช่วยให้ธุรกิจคุณไม่สะดุดโอนจ่ายได้ทั่วโลก
ตลาดหุ้นไทยวันนี้ปรับตัวขึ้นมาดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะระหว่างวันมีโอกาสทำนิวไฮในรอบ 2 ปี 6 เดือนกันด้วยนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเองทิศทางหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรค่ะ เดี๋ยวค่ำคืนนี้มาสำรวจไปพร้อมๆกันนะคะ กับคุณสุเชษฐ์สุขแท้รองกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ ASL จำกัดค่ะ
สวัสดีค่ะพี่สุเชษฐ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทั้งสองท่านครับ สวัสดีท่านสุขครับผม
ค่ะดูเหมือนว่าตลาดหุ้นไทยนี่วิ่งแรงไม่มีแผ่วเลยนะคะเราจะตามต่อยังไงดีคะ
อันแรกก่อน
ค่ะ
ประเด็นของมันก็มีขณะนี้ที่เราออกอากาศเรียบร้อยเนี่ยเรารู้แล้วว่า foreign ซื้อ 6,300 นั่นหมายถึงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะช่วง2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดขึ้นจากตัวที่ foreign มีเม็ดเงินเข้ามาสู่ในระบบตลาดนะไม่ว่าจะเข้ามาสู่ที่บอนด์ นะครับเนื่องจากเดือนมีนาคมเนี่ยจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นเม็ดเงินเหล่านี้เนี่ยก็เข้ามาสู่ในตลาดพันธบัตรอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็อยู่ในตลาดหุ้น แต่ข้อน่าสังเกตอย่างหนึ่งก็คืออัตราดอกเบี้ยที่มีลักษณะการปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นเนี่ยไม่ได้ปรับครั้งเดียวจะปรับหลายครั้งเพราะนั้นก็มีการ forecast กันว่าเม็ดเงินที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นเม็ดเงินในระยะสั้นที่มารองรับกับตัวอัตราดอกเบี้ย นะครับ ขณะนี้เนี่ยปริมาณการซื้อขายพูดถึงปริมาณการซื้อขายในแง่ของปริมาณการซื้อขายเนี่ยก็เราก็จะพบว่าระดับ 90,000 80,000 แสนล้านนะครับถ้าปริมาณการซื้อขายอย่างนี้ ยังเป็นอยู่อย่างนี้อยู่เนี่ยนะครับดัชนีตลาดหลักทรัพย์เนี่ยแม้ว่าระดับราคาหุ้นจะมีลักษณะของการ ปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นเนี่ยแต่ก็มีขีดจำกัดในระดับหนึ่งละเพราะฉะนั้นผมฝากเตือนเพื่อนนักลงทุน เราตอนนี้เราเห็นดัชนีช่วงประมาณ 1,711 นะฮะ ถ้ายังคงไปจนถึงสิ้นเดือน นะจนถึงสิ้นเดือนแล้วรองรับกับตัวอัตราดอกเบี้ยในสหรัฐอเมริกาที่มีลักษณะการปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นเนี่ยผมว่าเป้าหมายแรกที่เคยคุยไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะ 1,750 เนี่ยนะครับจะเป็นเป้าหมายสุดท้ายสำหรับตลาดหุ้นที่จะขึ้นไปทดสอบ เห็นได้อย่างหนึ่งก็คือวันนี้เนี่ยในบรรยากาศชั่วโมงเทรดเนี่ยเห็นได้อย่างหนึ่งในแง่ของการที่นำหุ้นในตัวของปูนใหญ่ ปูนใหญ่เนี่ยนะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นลักษณะอ่อนตัวลงไปเล่นที่ระดับ300กว่านะครับ วันนี้นะครับเป็นวันแรกที่มีปริมาณการขายขึ้นมาเป็นลำดับต้นๆนะครับแล้วขึ้นมายืนปิดใกล้ๆบริเวณ400จริงแล้วในปูนใหญ่เนี่ยยังมีแนวที่คิดว่าผมทำตัวเลขไว้เนี่ยคือประมาณสัก438บาทหรือ440นี่แหละนะเพราะนั้นก็ยังเหลือรูมอยู่ในขณะเดียวกันเนี่ยในกลุ่มแบงก์ต่างๆตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยมีลักษณะปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นแต่เริ่มมีลักษณะการแผ่วแล้วเพราะนั้นตัวแบงก์ไม่ว่าจะเป็นกสิกรไทยพาณิชย์แบงก์กรุงเทพมันเหมือนกับขึ้นมาใกล้ๆตันๆแล้วถ้าจะไปก็ไปได้อีกเพียงแค่เล็กน้อยนะครับเพราะว่า ผมมองว่าตัว K-Bank เนี่ยมากที่สุดเมื่อเช้านี้ ดูตัวเลขแล้วก็ไม่น่าจะเกินกว่า180บาทนะครับในตัวแบงก์กรุงเทพเองก็ไม่น่าจะเกิน150บาทในไทยพาณิชย์เองก็ไม่น่าเกิน140บาทซึ่งถามว่ามันยังมีรูมอยู่ไหมยังมีรูมแต่ รูมมันก็จะน้อยลงไป แต่ถ้าช่วงนี้ผมคิดว่าในแง่ผลการดำเนินงานบริษัทจดทะเบียนนะฮะจะเป็นตัวเป็นปัจจัยสำคัญในการลีดเขาเห็นได้จากกลุ่มตัว P ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นปตทปตสผปต EP PTTGC ไทยออยล์ IRPC ในกลุ่มปทั้งหมดเนี่ยเนื่องจากราคาน้ำมันปรับในทางที่เพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับกลุ่มนี้ก็ปรับเล่นตาม fundamental ตามปัจจัยพื้นฐานที่เป็นอยู่ หรือว่าช่วงนี้ปัจจัยที่สำคัญนี่คือหนึ่งเล่นหุ้นที่อยู่ในเซ็ต50ที่เป็นเซ็ตหลักนะครับก็จะได้รับผลพวงจากตัวเม็ดเงินเข้าแต่อย่างไรก็ตาม บางตัวหุ้นขึ้นมาก็ค่อนข้างสูงแล้ว เช่นเหมือนเมื่อกี้ยกตัวอย่างว่าในกลุ่มแบงค์แม้ว่าจะมี volume เข้าแต่ขึ้นมาสูงแล้วเนี่ยก็ใช้กลยุทธ์ของการโฮต่อไปก่อนแล้วหลังจากวันที่28 กุมภาพันธ์ผลการงานออกมาหมดแล้วเนี่ยค่อยเลือกหากลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆแล้วก็รองรับกับอีกสิ่งหนึ่งก็คือตัวเฟดคิดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างไรผมว่าเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่สำหรับการลงทุนในรอบนี้ผมยังเชื่อว่าดัชนีอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับวันนี้เราเห็นดัชนีจุดสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 1718 เพราะฉะนั้นดัชนีแบบน้อยๆเอาพูดแบบผมสบายใจสบายใจเหลือตั้งหนึ่งอาทิตย์เนี่ยนะ 1,720 นี่มันสบายเกินไปแล้วล่ะ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้น 1,730 เป็นเป้าที่ทดสอบแต่ผมเอาเป็นที่ 1750 ซะเลยเพราะว่ามันเคยมีในอดีตที่เคยไปทดสอบที่บริเวณ 1750 นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยวาง target ของเป้าเนี่ย 1730 1750 เป็นจุดทดสอบเงื่อนไขมีเงื่อนไขนะฮะเพื่อนักลงทุนที่ฟังรายการอยู่นะพิธีกรทั้งสองท่านมีเงื่อนไขอย่างเดียวฮะปริมาณการซื้อขายนี่ต้องมาจากตัว
ค่ะ
foreign อย่างต่อเนื่องนะฮะถ้าไม่มาแล้วถ้าหยุดแต่ผมคิดว่ายังช่วงนี้ยังไม่หยุดนะฮะถ้ามาแล้วยังหยุดดูจากไหนฮะดูจากค่าบาทได้ฮะตอนนี้ค่าบาทเนี่ยมีลักษณะของการอ่อนค่าเปรียบเทียบเงินสกุลดอลลาร์นะครับเป็นลักษณะอ่อนค่าค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นดูค่าบาทอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญของตลาดเนี่ยมันมีปัจจัยในด้านของรัสเซียกับยูเครนนะฮะซึ่งหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยข่าวออกมาในทิศทางที่ดีขึ้นแต่ก็ยังไม่จบสิ้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะพบว่าณวันนี้เองเนี่ยช่วงบ่ายๆเนี่ยผมมองดูในตลาดหุ้นในยุโรป ติดลบนะติดลบนะฮะมันยังไม่ได้เคลียร์ถึงขั้นที่ว่าสบายใจจนยุโรปปรับในทิศทางที่บวกอย่างต่อเนื่องอันนี้เป็นประเด็นสำคัญนะยังเป็นทางการทำให้ตลาดนั้นยังเป็นลักษณะการแกว่งอยู่ท่านอาจจะได้พบกับตัวดาวโจนส์ที่มีลักษณะการแกว่ง ขึ้นแกว่งลงนะครับก็ให้ระมัดระวังแต่อย่างที่กราบเรียนนะถ้าดูตลาดหุ้นในบ้านเราปัจจัยที่สำคัญที่จะดูเมืองนอกแล้วดูในบ้านเราเนี่ยดูปริมาณการซื้อขายดูจบวันอย่างเงี้ยจบวันเรียบร้อยแล้วดูเนี่ย
ค่ะ
foreign ยังซื้ออยู่ไหมถ้าซื้อระดับ 3,000 4,000 5,000 นี่หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมา foreign เนี่ยซื้อเป็นระดับเป็น เข้าใจว่าจะเป็นสัก 30,000 40,000 ล้านแล้วนะฮะเป็นเงินเข้ามาแต่ก็อย่าทุ่มสุดตัวนะครับเพราะว่ายังมีปัจจัยในด้านของอัตราดอกเบี้ยมาเป็นตัวกำหนดทิศทางอยู่ครับผมท่าน
ค่ะ
ทั้งสองท่านครับ
ค่ะพี่สุเชษฐ์คะพอจะมี top pick สำหรับในวันพรุ่งนี้ไหมคะเผื่อนักลงทุนที่บอกว่าตลาดเริ่มจะปรับตัวขึ้นอยากจะ
ครับ
ค่ะ
ซื้อสักหน่อยค่ะ
ครับ โอเคครับในแง่ของตัว top pick เนี่ยผมคิดว่าเอาหุ้นที่เป็นอยู่ในกลุ่มพาณิชย์เนี่ยนะครับดูโดดเด่นมากๆอันตัวหนึ่งคือเซบายนะเซบายลองดูเซบายดูครับเซบายมีแนวโน้มค่อนข้างดีนะครับในกลุ่มของ top pick ในแง่ของกลุ่มเปิดบ้านเปิดเมืองผมยังโอเคในตัวของ AOT กับสนามบินที่จะมีการโอนย้ายนะฮะแต่ก็ดูตัวมิ้นที่ระดับ35 บาทเป็นแนวต้านนะครับ ในแง่ของตัวตลาดใหม่ผมมีหุ้นตัวหนึ่งที่ดูแล้ว เมื่อตอนเย็นไลฟ์สดตอนช่วง 10 โมงก่อนปิดตลาดเนี่ย ก็ IMS ฮะ IS ที่เป็นไอ้ที่ตรวจโควิดนะฮะ
โควิดค่ะ
ค่ะ
นั่นละราคาเป้าหมายอยู่ประมาณสักผมจำตัวเลขไม่ได้แน่นอน22 บาทหรือ26 บาทก็ไม่รู้ละไอ้ตัวนี้อยู่ในกลุ่มของตลาดใหม่นะฮะซึ่งค่อนข้างโดดเด่นมากส่วนในตลาดใหญ่อีกสักตัวหนึ่ง มีน้องเนี่ยที่ดูด้วยกันเนี่ยเขาพูดถึงตัวอีชิ ดูอีชิก็ดูค่อนข้างดีนะฮะอีชิเนี่ยก็เป็นลักษณะการปรับในทางที่เพิ่มขึ้นขอ fundamental ตัวสุดท้ายนะตัวสุดท้ายเนี่ยอยากจะพูดถึงตัว เดี๋ยวนะฮะโอ้ผมเห็นตัวแบงก์อยู่ตัวหนึ่งซึ่งเป็นแบงก์เล็กเพื่อนนักลงทุนที่ดูรายการอยู่คงชอบ TTB ครับ
อืม
TTB เนี่ยทำตัวเลขได้ประมาณบาท70 สตางค์ครับนะฮะเอาหุ้นบาทมาให้กันแล้วกันนะฮะตอนนี้
ค่ะ
ค่ะ
เห็นระดับราคาบาท44 บาทยังมีเกณฑ์ที่สามารถวิ่งไปได้ที่ระดับบาท70 สตางค์ยังน่าสนใจครับเพราะฉะนั้น หุ้นที่พรุ่งนี้น่าจะเป็นการสดใสไม่ว่าจะเป็น AOT มินนะครับมี TTB มีอิชินะครับ ในแง่ของตลาดใหม่ผม INS อีกตัวหนึ่ง5ตัวก็ น่าสดใสอย่าลืมตัวสุดท้าย ช่วยกรุณาเก็บหุ้น GPSC ครับระดับราคานี้ต่ำมากนะครับต่ำมากเลยนะครับต่ำแล้วก็ถือไปมีคนถามผมทางไลน์ฮะถามหุ้น 2ตัวจะซื้อ
ค่ะ ค่ะ
GPSC ถือไปเท่าไหร่ผมบอกถือ10 ปีถือจนแตกพาแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
กราฟล่ะผมบอกกราฟเนี่ยถือตรงโลกแตกอะ
ค่ะ
โลกนี้แตกค่อยขายกราฟครับนะฮะเป็นข้อสรุปนะครับผม
อ่า <laughs> ได้เลยค่ะถือเป็นมรดกให้ลูกเลยนะคะขอบคุณ
<laughs> ขอบพระคุณทั้งสองท่านครับ
ค่ะ
มากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ถือว่าเป็นการมองประเมินในเรื่องของตลาดหุ้นด้วยนะคะ 1,750 มีโอกาสเห็นแต่ต้องดูในเรื่องของว่าถ้าเรามีการประกาศผลประกอบการหมดทุกตัวกันแล้วช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์น่าจะมีโอกาสเห็นนะคะแล้วก็ขณะเดียวกันยังคงมี
ค่ะ อืม
top pick สำหรับน่าสนใจของนักลงทุนที่จะเลือกลงทุนในวันพรุ่งนี้อีกหลากหลายตัวเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะส่วนช่วงหน้านะคะใครที่อยากจะปลดหนี้บ้านให้เร็วมากขึ้นและใครนะคะที่อยากจะมีส่วนช่วยในเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมนะคะให้เป็นเรื่องของการดูแลด้านพลังงานไฟฟ้าเนี่ยนะคะจะมีสินเชื่ออะไรมาฝากกันช่วงหน้ากลับมาหาคำตอบกันค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
วารสารการเงินธนาคารวารสารข่าววันพรุ่งนี้เพื่อการตัดสินใจวันนี้ครอบคลุมทุกมิติตลาดเงินอัดแน่นข้อมูลตลาดทุนทันโลกเทคโนโลยีได้รับความไว้วางใจจากนักธุรกิจและนักลงทุนพบกันที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศหรืออ่านออนไลน์ได้ทาง www.moneyandbanking.co.th สมัครสมาชิกโทร 02-691-4126-30 ต่อ 1310 และ 1313 เกาะติดทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงินการลงทุน กับ YouTube Channel Money and Banking Channel ง่ายๆแค่เข้าเว็บไซต์ YouTube หรือแอปพลิเคชัน YouTube บนสมาร์ทโฟน จากนั้นพิมพ์ค้นหาคำว่า Money and Banking Channel กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่งเพียงเท่านี้ทุกเทรนด์การลงทุนทั่วโลก ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงิน ทุกหัวข้อสัมมนาดีๆ ก็อยู่ใกล้แค่คลิก
โควิดยังสูง 14 จังหวัดติดเชื้อเกิน 300 ราย กรมควบคุมโรคขออย่ากังวลโอมิครอนพันย่อย แพร่เร็วรุนแรงน้อย อนามัยโลกยังไม่จัดให้เฝ้าระวัง สาวช้ำหนักแก๊งคอลเซ็นเตอร์อ้างเป็นปปงหลอกโอนเงิน 5 ครั้งสูญเงิน 4 ล้านบาทหมดตัวใน 2 ชั่วโมง เปิดภาพดาวเทียมทหารรัสเซียยังจ่อชายแดนยูเครนทุกทิศ สหรัฐอ้างรัสเซียส่งทหารเพิ่มอีก 7,000 นาย ติดตามทุกประเด็นข่าวที่น่าสนใจในทีเอ็นข่าวดึกคืนนี้ 2:30 น.
ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย เมืองไทยประกันชีวิต
ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะก็มีในเรื่องของมาตรการสนับสนุนรถ EV car กันด้วยนะคะและล่าสุดเองตอนนี้ภาคธนาคารก็หันมาใส่ใจในเรื่องของการปล่อยสินเชื่อโดยเฉพาะสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยต่ำที่จะเข้าไปใช้ในธุรกิจที่รักษาสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะโดยล่าสุดนะคะทางด้านของธนาคารกสิกรไทยค่ะวันนี้ออกมาเปิดเผยนะคะธนาคารยังคงเดินหน้าในเรื่องของการทำธุรกิจที่ยังคงคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมกันด้วยค่ะและล่าสุดนะคะได้มีการปล่อยสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยต่ำเดินหน้า
ค่ะ
Go Green Together นะคะปล่อยสินเชื่อ Green Zero ค่ะโดยทางด้านของคุณกิตจิตแจ้งนะคะกรรมการผู้จัดการธนาคารกสิกรไทยเปิดเผยนะคะว่าธนาคารมีความเชื่อว่าการดำเนินงานอย่างยั่งยืนจะทำให้ธนาคารลูกค้าและประเทศอยู่รอดค่ะธนาคารจึงมุ่งมั่นนะคะแสดงความรับผิดชอบเรื่องความยั่งยืนในมิติต่างๆซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมล่าสุดนะคะได้มีการเปิดตัวโครงการ Go Green Together เพื่อผลักดันให้ประเทศไทยเกิด Green Ecosystem อย่างครบวงจรค่ะประเดิมเปิดโครงการแรกนะคะด้วยแคมเปญสินเชื่อ Green Zero จัดให้ครบทั้งสินเชื่อพร้อมโปรโมชั่นสำหรับลูกค้ารายย่อยและลูกค้าธุรกิจค่ะโดยธนาคารเตรียมวงเงินสินเชื่อไว้นะคะ 3,000 ล้านบาทซึ่งมีรายละเอียดสินเชื่อดังต่อไปนี้ค่ะอันดับแรกนะคะสินเชื่อรถยนต์พลังงานไฟฟ้า สำหรับรถยนต์ทุกยี่ห้อในกลุ่ม BEV วงเงินกู้สูงสุด 12 ล้านบาท ระยะเวลาผ่อนสูงสุด 7 ปีค่ะ โปรโมชั่นพิเศษนะคะขับฟรีผ่อน0 บาท ระยะเวลา 90 วัน สินเชื่อที่2นะคะก็คือสินเชื่อบ้านเพื่อติดตั้งแผงโซล่าทั้งการขอสินเชื่อเพื่อบ้านใหม่รีไฟแนนซ์สินเชื่อบ้านกู้เพิ่มได้ และสินเชื่อบ้านช่วยได้ค่ะ ฟรีดอกเบี้ย 0% นาน 3 เดือน และสินเชื่อที่3นะคะก็คือสินเชื่อธุรกิจเพื่อติดตั้งแผงโซล่าวงเงินกู้สูงสุด 100% ของมูลค่าโครงการ ระยะเวลากู้สูงสุด 8 ปีค่ะ และสินเชื่อรับประกันการประหยัดพลังงาน วงเงินกู้สูงสุด 100% ของเงินลงทุน ระยะเวลากู้สูงสุด 7 ปี ฟรีดอกเบี้ย 0% นาน 3 เดือนด้วยนะคะ ขณะที่ลูกค้าที่สนใจนะคะก็สามารถเข้าไปพูดคุยกับธนาคารแล้วก็ขอสินเชื่อได้ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 มิถุนายนนี้ค่ะ หรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ที่เบอร์ 028888888 ค่ะ
ถือเป็นโอกาสที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่อยากจะช่วยในการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมของโลกให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ที่สนใจอยากจะขับรถพลังงานไฟฟ้าอยู่แล้ว
ค่ะ
จะเป็นบ้านหรือว่าเป็นภาคธุรกิจนะคะที่อยากจะโกกรีนไปด้วยกันละค่ะนอกเหนือจากนี้แล้วนะคะพอพูดถึงเรื่องราวของบ้านหลายๆคนอยากจะทำให้บ้านของเราเนี่ยนะคะปลอดหนี้โดยเร็วนะคะวันนี้ก็เลยมีสินเชื่อมาฝากกันค่ะไปดูทางด้านของธนาคาร CIMB ไทยค่ะที่ล่าสุดนั้นออกโปรโมชั่นรีไฟแนนซ์บ้านนะคะอัตราดอกเบี้ยพิเศษ3ปีแรก 2.39% ค่ะโดยทางด้านของคุณเอกสิทธิ์พฤทธิพลากรผู้บริหารผลิตภัณฑ์ธุรกิจรายย่อยธนาคาร CIMB ไทยเปิดเผยว่าตอนนี้ธนาคารให้ความสำคัญกับสินเชื่อบ้านอย่างต่อเนื่องนะคะควบคู่ไปกับการเชิญชวนลูกค้าบริหารจัดการหนี้อย่างชาญฉลาดด้วยการลดภาระดอกเบี้ยบ้านลงด้วยการรีไฟแนนซ์ทุกๆ3ปีค่ะจึงออกโปรแกรมสินเชื่อรีไฟแนนซ์ดอกเบี้ยเฉลี่ย3ปีแรก 2.39% ต่อปีเมื่อปีที่แล้วนะคะและลูกค้าก็ตอบรับดีส่งผลทำให้ยอดสินเชื่อที่อยู่อาศัยใหม่ในปี 2564 เติบโตกว่า 50% เมื่อเทียบปีต่อปี ปีนี้จึงเดินหน้าทำตลาดอย่างต่อเนื่องแล้วค่ะปัจจุบันนะคะถ้าหากว่าเราไปตรวจสอบดูอัตราดอกเบี้ย3ปีแรกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2.4 ถึง 2.8% ต่อปีพอก้าวเข้าสู่ปีที่ 4 ก็ก้าวกระโดดไปเลยนะคะอยู่ที่ 4.5 ถึง 5.5% ค่ะหรือว่าปรับขึ้นมาเกือบ 100% ดังนั้นใครที่มีบ้านอยู่แล้วอยากประหยัดดอกเบี้ยนะคะสามารถครอบครองบ้านได้เร็วขึ้นประหยัดดอกเบี้ยได้มากถึง 30% เป็นเจ้าของบ้านได้เร็วขึ้น 8-10 ปีโปรแกรมสินเชื่อรีไฟแนนซ์บ้านของธนาคาร CIMB ไทยตอบโจทย์ค่ะนอกจากอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย 3 ปีแรกที่ 2.39% แล้วนะคะยังฟรีค่าประเมินราคาหลักทรัพย์ฟรีค่าอากรสแตมป์และฟรีค่าเบี้ยประกันอัคคีภัย 3 ปีแรกอีกด้วยค่ะ
รีไฟแนนซ์นะคะอาจจะเป็นการตอบโจทย์คนที่อยากจะ save เงินในกระเป๋าแล้วก็ที่สำคัญอยากจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอสังหาริมทรัพย์หรือว่าบ้านของเราให้เร็วมากยิ่งขึ้นด้วยล่ะค่ะ
ค่ะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายต่างๆด้วยนะคะจะได้ตอบโจทย์และก็ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแหละค่ะนี่แหละค่ะคือเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้นะคะพรุ่งนี้ 4 ทุ่มกลับมาพบกันอีกครั้งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Tomorrowland Winter! I want to see you at home! Dance, move! And put your hands like that!
ท่ามกลางภูเขาหิมะบนเทือกเขาแอลป์มาสนุกไปกับ sound ดนตรีอิเล็กทรอนิกส์จาก2ดีเจมาตินโซเวและคุง Dance ให้สุดหยุดเมื่อจบเพลงเทศกาลดนตรี Tomorrowland 2021 ที่ True Excite